ครับสวัสดีครับขอพาส่องนะครับเหรียญสมเด็จพระสังฆราช จวนอุฏฐายีนะครับของวัดมงกุฎกษัตริยารามนะครับปีพ.ศ. 2511 นะครับเป็นสังฆราชองค์ที่16นะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็เพิ่ง แบ่งมาวันนี้เลยนะครับก็ แบ่งจาก ท่านตั้มอมฤตนะครับ อมฤตก็ขอขอบคุณที่แบ่งปันมานะครับในราคาวัดนะครับ แต่ว่าถ้า จะบูชา ที่วัดก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะวันนี้ ได้ข่าวว่ามีการบุก หมดวัดแล้วนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับเป็นของดีที่ว่า รู้ข่าวไปก็สายแล้วครับของดีก็หมดจากวัดไปอีกแล้วนะครับ จำนวนการสร้างนั้นก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับเพราะว่า ก็เป็นของที่ตกค้างอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 นะครับพิธีกรรมในการปลุกเสกก็ดีครับเกจิที่ร่วมปลุกเสกก็เยอะแยะนะครับก็อย่างเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนี่ก็โอเคแล้วนะครับ องค์นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับแล้วก็มีอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับวัดป่าอุดมสมพร หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดอีกต่างหากนะครับแล้วก็มี พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับวัดจันดีนะครับนครศรีธรรมราช พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวแล้วก็ อาจารย์ทิม วัดช้างให้นะครับ ก็ปีพ.ศ. 2511 นะครับจำนวนมวลสารก็รวบรวมจาก เกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับทั้ง เจ้าคณะตำบลต่างๆนะครับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสวัด ครับรวมแล้วก็500 นะ500 กว่าองค์นะครับที่รวบรวม ชนวน แผ่นโลหะแผ่นยันอาจารย์ มาร่วม ทำพระ เหรียญ ชุดนี้นะครับมีทั้ง ไม่แน่ใจครับก็เห็นในหนังสือเหมือนกันว่ามันมีพระกิ่งด้วยนะครับ เป็น เหรียญเป็นที่ระลึก อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นระลึก100 ปีของวัดมงกุฎกษัตริย์หรือเปล่านะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็ เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่16แล้วครับก็เดี๋ยวก็ไปดู นะครับรายละเอียดในการจัดสร้างรวมถึงประวัติของวัดมงกุฎกษัตริย์ นะครับแล้วก็ ประวัติของ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่16นะครับ ของดีวัดมงกุฎกษัตริยาราม วาระในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็คือวัดมงกุฎกษัตริยาราม กรุงเทพมหานครนะครับ จะจัดสร้างอาคารเรียนโรงเรียนวชิระมงกุฎเพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่ง เพื่อส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนที่ไม่มีที่เรียน เพราะนักเรียนยังขาดแคลนสถานที่ศึกษาเล่าเรียนอยู่อีกมาก และเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระคุณเจ้าสมเด็จพระสังฆราชอุฏฐายีมหาเถระ ผู้ทรงสนับสนุนการศึกษาเป็นอย่างยิ่งในการก่อสร้างอาคารเรียนดังกล่าว จะต้องใช้ทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก จึงได้บอกบุญไปยังศิษยานุศิษย์ท่านที่เคารพนับถือในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นั้น และพุทธศาสนิกชนทั้งปวง เพื่อให้มีส่วนร่วมกันสร้างถาวรวัตถุสำหรับสร้างพื้นฐานความเจริญ สนับสนุนการศึกษาของเยาวชนให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อันนี้ก็คือเจตนาในการ จัดสร้างเหรียญชุดนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในวาระที่วัดมงกุฎกษัตริยารามครบรอบ 100 ปีในปีพ.ศ. 2511 นะครับ ประกอบกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชจวน อุฏฐายีมหาเถระ ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา โดยมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ มีพระคณาจารย์องค์สำคัญภาวนาอธิษฐานจิตนะอาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พระอาจารย์ฟั่น วัดป่าอุดมสมพร พระอาจารย์มหาบัว วัดป่าบ้านตาด พ่อท่านคล้าย วัดจันดี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัว พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้เป็นต้นนะครับ ก็น่าจะมีอีกมากมายนะครับ แต่ที่สืบค้นเจอก็ได้เท่านี้ครับ ชนวน โลหะนะครับ เป็นเรียกว่าสุดยอดนะครับ เนื่องจากวัดมงกุฎกษัตริยาราม เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์รัชกาลที่4นะครับ ทรงสร้างเป็นพระอารามหลวง แต่ยังไม่เคยสร้างของที่ระลึกเป็นส่วนพระอารามเลย การสร้างในครั้งนี้จึงเป็นครั้งสำคัญยิ่ง จึงได้มีการเสาะแสวงหาเนื้อชนวนโลหะพิเศษต่างๆ ซึ่งบรรดาเจ้าคณะและเจ้าวาดวัดพร้อมทั้งพระเกจิอาจารย์ทั่วราชอาณาจักรกว่า 500 องค์ ยินดีถวายแผ่นโลหะจำนวนมวลสารต่างๆปลุกเสกไว้แล้วที่ลงอักขระเลขยันต์ในแผ่นโลหะไว้แล้วถวายให้เพื่อเป็นส่วนผสมให้พระชุดนี้มีความเข้มขลัง พระที่จัดสร้างนี้เพียบพร้อมไปด้วยมงคลทุกประการนะครับนี่ก็เป็นตามนั้นแหละครับ ประวัติวัดมงกุฎกษัตริยาราม ราชวรวิหารสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูพระนครชั้นนอกแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลองเหมือนที่กรุงศรีอยุธยา จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดขึ้นเคียงคู่กับวัดโสมนัสราชวรวิหาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นแม่กองการก่อสร้างและพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าชุมสายกรมขุนราชสีหวิกรมเป็นนายช่างการก่อสร้างแล้วเสร็จในพ.ศ. 2411 ในชั้นแรกโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกชื่อว่าวัดนามบัญญัติเป็นการชั่วคราวก่อนเมื่อสิ้นรัชกาลจึงค่อยเรียกนามพระราชทานว่าวัดมงกุฎกษัตริยารามอันเป็นนามตามพระปรมาภิไธยวัดมงกุฎกษัตริยารามในเขตพระนครและวัดสมนัสวรวิหารที่อยู่ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเป็นวัดในเขตกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีเสมา2ชั้นชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมาอยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัดและยังมีเสมารอบพระอุโบสถอีกเรียกว่าขันธสีมาในวัดที่มีเสมา2ชั้นเช่นนี้พระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ทั้งพระอุโบสถและพระวิหารมาดูเรื่องประวัติสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับอาคารสำคัญในวัดได้แก่พระวิหารและพระอุโบสถมีลายพระมหามงกุฎอันเป็นตราประจำรัชกาลที่4ทั้งนี้หน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างเช่นเดียวกันผนังด้านในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมอันหลากหลายแตกต่างจากวัดอื่นเช่นเรื่องพระสาวกในบาลีและอัตถกถาพระอัครสาวก11พระองค์อัครสาวิกา8องค์ภาพการบำเพ็ญกรรมฐานสิ่งที่พึงปฏิบัติเนื่องด้วยธรรมวินัยธุดงควัตรบนบานหน้าต่างและบานประตูด้านในเขียนพระสูตรที่เป็นคาถาด้วยตัวอักษรบรรจงพระประธานในพระวิหารหลวงมีพระนามว่าพระพุทธวชิระมงกุฎเป็นพระประธานในพระวิหารหลวง ดูประวัตินะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชจวนอุฏฐายีสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่16แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สถิตณวัดมงกุฎกษัตริยารามราชวรวิหารทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปีพ.ศ. 2508 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงดำรงตำแหน่งอยู่7พรรษาสิ้นพระชนม์จากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2514 สิริพระชนษา 74 ปี ประวัติพระองค์มีพระนามเดิมจวนประสูติเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2440 ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เมื่อพระชนมายุได้ 10 พรรษาได้เข้ามาศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดคฤหบดี จังหวัดธนบุรี เมื่อพระชนษาได้ 14 ปีก็ได้ศึกษาอยู่กับพระมหาสมณวงศ์แท่นโสมทัตโต เจ้าวาดวัดมหาสมณาราม ราชวรวิหาร วัดเขาวัง จังหวัดเพชรบุรี จนพระชนษา 16 ปีจึงได้มาศึกษาพระปริยธรรมกับพระอริยมุนีแจ่มจตสันโลที่วัดมงกุฎกษัตริยาราม เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ.
2457 ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดมงกุฎกษัตริยารามโดยมีพระธรรมปาโมกข์ถมวราสโยเป็นพระอุปัชฌาย์พระอริยมุนีแจ่มจัตตสันโลเป็นพระสมณคมนาจารย์และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2460 โดยมีพระธรรมปาโมกข์ถมวราสโยเป็นพระอุปัชฌาย์และพระราชกวีแจ่มกตสันโลเป็นพระกรรมวาจาระหว่างดำรงสมณเพศได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถในทางวิชาการโดยเป็นบรรณาธิการหนังสือวารสารลายปักสยามวัดทำให้พระองค์มีความสามารถในการประพันธ์ต่างๆมีโครงฉันเป็นต้นด้านการศึกษาครับปี 2460 ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีเดียวกันก็มีการทรงสอบได้นักธรรมชั้นตรีและเปรียญธรรม3ประโยคพ.ศ. 2461 สอบได้นักธรรมชั้นโท 2462 2464 2465 สอบได้เปรียญธรรม 4 5 6 ประโยคตามลำดับนะครับปี 2466 สอบได้นักธรรมชั้นเอกปี 2467 2470 2472 สอบได้เปรียญธรรม 7 8 และ 9 ประโยคตามลำดับนะครับด้านพระสมณศักดิ์ก็พ.ศ. 2476 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระกิติสารมุนีพ.ศ. 2478 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชเทวีตีปิฎกภูสิทธิธรรมบัณฑิตยติคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีพ.ศ. 2482 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพเวทีตีปิฎกคุณสุนทรธรรมภูสิทธิยติคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีพ.ศ. 2488 เป็นพระราชคณะชั้นธรรมที่พระธรรมปาโมกข์ยุทธโยคยานดิลกไตรปิฎกธารีธรรมวาทียติคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีพ.ศ. 2490 เป็นรองสมเด็จพระราชาคณะที่พระศาสนโสพลวิมลยานอดุลสุนทรนายกตีปิฎกธรรมาลังกาภูสิทธิธรรมนิตยสาธรอุดมคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีพ.ศ. 2499 เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์จตุรงค์ประธานวิสูตรพุทธพจนะมัทุรสธรรมวาทีคัมภียานปริยัติกุศโลภาสภูมิพลมหาราชหิโตปสัมปทาจารย์วิสารศิลาจารวัตรเวไนยบริษัทประสาทกรธรรมยุทธคณิสรมหาสังฆนายกปี 2508 เป็นสมเด็จพระสังฆราชที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสุขุมธรรมวิธานธรรมรงสกลมหาสังฆปรินายกตีปิฎกกลากุศโลภาสภูมิพลมหาราชหิโต ปสัมปทาจารย์ อุฏฐายี พิธาน สังฆวิสุทธิปาวจนุตตมสาสนะโสพล วิมลศรีขันธสมาจารวัตพุทธศาสนิบริษัทคารวสถาน วิจิตรปฏิภาณพัฒนคุณ อดุลคัมภีรยานสุนทร ปวรธรรมบพิตรสมเด็จพระสังฆราช ก็นั่นแหละครับรายละเอียดต่างๆนะครับของดีวัดมงกุฎกษัตริย์นะครับ วัดมงกุฎกษัตริยารามนะครับได้ข่าวว่า โดนเหมาไปหมดเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งแบบ เป็น กลมๆนะครับแล้วก็เป็น เหรียญรูปอาร์มเนี่ยแหละครับ นี่ครับก็อันนี้ด้านหลังนะครับ ส่องดูแล้วรู้สึกว่าจะมี อยู่ 2-3 บล็อกนะครับบล็อกหลังนะครับ บล็อกหน้านี้ก็น่าจะ2บล็อกนะครับ2หรือ3บล็อกได้นะครับแต่ผม ขอแบ่งมานะครับก็เห็นว่าเป็นของดีนะครับก็ไม่อยากตกขบวนก็เลยแบ่งมาราคาก็ราคาวัดนะครับคนที่ คุณตั้มนะครับแบ่งมาให้นั่นก็ใจดีนะครับไม่ได้บวกอะไร นี่ครับ ด้านหลังนี่ก็สวยงามว่ายิ่งส่องยิ่งเพลินนะยิ่งมันเนี่ยจะมี เส้นลงจากใบโพธิ์นู่นด้วยครับเส้นวิ่งลงไปอีกเหรียญหนึ่งจะไม่มีเส้นนะครับแต่มี รายละเอียดอะไรก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเส้นที่วิ่งลงจากช่อใบโพธิ์นั้น ที่ อยู่ข้าง เจดีย์นะครับพระเจดีย์ก็ จะไม่มีนะครับ ส่วน ตัวหนังสืออะไรเงี้ยก็จะมีบางจุดนะครับจะไม่เหมือนกันตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้แยกบล็อกแยกอะไรนะครับแต่ก็นี่เอามาให้ส่องดูกันนะครับ ก็วันนั้นก็เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็เดินทางไป วัดมงกุฎกษัตริย์เนี่ยนะครับจะไปหา พระ สมเด็จนางพญาสกก็ไม่ทันแล้วหมดเกลี้ยงวัดนะมัวแต่ นิ่งนอนใจอยู่ก็เลยต้อง เสียอารมณ์กลับมานะครับ วาสนาไม่ค่อยมีนะครับแต่วันนี้ก็สมปรารถนาแล้วครับได้แบ่งมานะครับจาก ตั้มอมฤตนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ด้านหลัง จะไม่เหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวจะดู ตรง ยอด พระเจดีย์นะครับ ไปหา มหามงกุฎนะครับ เส้นสายอะไรก็จะไม่ค่อย เหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับหลายเส้นหลายอะไร เห็นข้าราชการแถว สมุทรสาครหรืออะไรเนี่ยนะ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม มา นิมนต์ไปเป็นพันเหรียญเหมือนกันนะครับแล้วก็ หลายๆท่านครับนิมนต์ไปเยอะเหมือนกัน ได้ข่าวว่าประกาศว่าหมดแล้วตอนแรกก็ว่าจะไปเอา พรุ่งนี้แต่ว่า หมดแล้วก็เลยไม่ต้องไปแล้วล่ะ นะฮะ นี่ครับรูปแบบ ก็ตามประวัติที่สืบค้นนะมาแล้วครับก็ครบรอบ100ปีด้วยนะครับ ใน ปีพ.ศ. 2511 นะครับ ก็เป็นของดีนะครับและอย่างหนึ่งครับ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ก็ยัง มาร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ ก็ พาส่องกันนะครับเผื่อใครที่ หามาสะสมหามาเก็บนะครับเป็นสิ่งดีครับแล้วก็พุทธคุณก็ ยอดเยี่ยมเลยครับ มีเกจิอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ร่วมปลุกเสกอยู่เยอะนะครับเป็นของดีที่ไม่ควรมองข้ามนะครับติดบ้าน ไว้ก็เป็นสิริมงคลนะครับแก่บ้านนะอยู่ที่ไหนก็เป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับ ก็ขอขอบคุณกับการที่เข้ามารับชมนะครับมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ